นี่ออเดิร์ฟเมืองนะคะ ไม่มันมีอะไรนะ มันมี แคบหมู ชื่ออะไรนะ
ข้าว อ๋อมันเป็นข้าวดีกว่าไม่ให้
มันคือมันเป็นข้าว ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ พามากิน ร้านอาหารเหนือนะคะ ชื่อร้านเฮือนลำพูนอยู่แถวถนนสวนผักค่ะ ที่นี่มีขายหลายอย่างนะ นอกจากอาหารเหนือก็มีอาหารอีสาน อาหารไทย นะคะ ก็คือมีอาหารหลากหลายทั่วไปเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
กินแล้ว
หรอ
ผักหวานใส่ไข่มดแดงเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าที่มันไข่มดแดง
ใช่
ทอดไข่เหรอ
เดี๋ยวอาหารจะตามมาอีกทีหนึ่ง
ผักหวานปลาย่าง ขนม
ออเดิร์ฟเมืองอันนี้คือน้ำพริกเหรอ น้ำพริกหนุ่ม อ๋อแต่เปลี่ยนน้ำพริกไม่ได้ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นพริกหนุ่ม เอาน้ำพริกกับผักลวกผักลวกจะมีนะ อ๋อแต่ถ้าอันนี้มาจะเป็น นี่ใหม่หนึ่งอย่างจิ้นหมูทอด รสชาติเป็นไง
เพื่อถ่ายเราทำไม
ไม่เห็นน้ำจิ้มดีอะ ก็คือหมูทอดเนาะ อันนี้คือ อะไรนะ หนอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเออ
เป็นหยกห้วย
แกงหยวกกล้วยใส่ปลาย่าง โอเค นี่ออเดิร์ฟเมืองนะคะ ไม่ มันมีอะไรนะ มันมี แคบหมู แหนมนี่อะไรอะ
หมูยอ
หมูยอ อ๋อ แล้วก็ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม ออเดิร์ฟเมืองนี่ร้อยสี่สิบ ส่วนอันนี้ก็รสชาติเป็นไงมั่งนี้รสชาติดีเนาะ แปลกๆแต่ก็อร่อยอยู่เนาะ จริงๆกินเล่นก็ได้ ใส่น้ำจิ้มแจ่วคือเลิศค่ะ ชื่ออะไรนะ
ข้าว อ๋อมันเป็นข้าวเลยนี่หว่าไม่ให้
มันคือ มันเป็นข้าวอะไรอ่ะนี้
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นมันไม่ มันไม่ใช่กับข้าวแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะกินได้เลย
อันนี้ทำจากข้าวใช่ไหม
อืม
อือหือ ชิมดิ ไม่น่าสั่งมาเลย ไม่ใช่ คือขนมแท้ๆเนี่ย ไม่ใช่ข้าวหรอก อร่อยไหม
อ่ะ
ได้อยู่ใช่
ข้าว เขาเรียกข้าวคลุก อันนี้กินแทนข้าวได้เลยเหรอ
ใช่ไง ไม่ได้กับข้าวละ
อืมเหมือนกินกินกินได้เลย
เบลอร์มากเลยอ่ะ ทำไมกล้องมันเบลออย่างเงี้ย อันนี้เป็นต้มยำพิเศษ น้ำซุป สิบบาท